สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะกับสูตรคำนวณรัฐบาลไทยใหม่ครบสองตัวล่างหนึ่งกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณนี้เราเอามาแบบคร่าวๆนะก็คือตั้งแต่งวดที่ออก ห้าศูนย์สี่ และ สามหนึ่ง อ่าใครที่คอมเมนต์เข้ามาก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะวันนี้อ่าคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาเริ่มการคำนวณสูตรนี้เนี่ยจะใช้หลักละหนึ่งครั้งดังนั้นจะง่ายนิดนึงใช้หลักร้อยนะคะบวกกับหลักหน่วยบนนะคะบวกกับหลักสิบล่างบวกหนึ่งคงที่เท่ากับ x บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองอ่ะ ตัวไหนใช้เราก็ดึงมาห้าบวกสี่บวกสาม ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสามใส่สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดเดินหน้าไปแปดและเก้าและเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่งดังนี้ งวดถัดมาออกอะไรห้าศูนย์สามและแปดเก้า ห้าศูนย์สามและแปดเก้าก็มีแปดกับเก้าเนี่ยนะคะมาที่สิบหน่วยล่างในงวดถัดมา ทีนี้หลักร้อยบนเลขห้าบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างนะห้าบวกสามได้แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกอย่าลืมบวกหนึ่งคงที่ด้วยได้สิบเจ็ดใส่เจ็ดเป็นตัวแรกเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งเดินหน้าไปสองและสามและสามบวกสองได้ห้าดังนี้ค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออกอะไรคะสาม สาม หกและสอง หนึ่ง สาม สาม หกและสอง หนึ่ง เราดูที่แผนกล่างก็มีสองกับหนึ่งนะคะ มาสิบหน่วยล่างในงวดถัดมา มาดูกันต่อหลักร้อยเลขสาม หนึ่งมาบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่าง สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสองใส่สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หกเดินหน้าไปเจ็ดและแปดและแปดบวกสองก็ได้สิบใส่ศูนย์ดังนี้นะคะออกศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่งและสี่ หกอ่ะเรามาดูที่แผนก ล่างนะคะก็มีเลขสี่กับเลขหกนะคะ สังเกตว่าเลขที่มามันติดมันมันจังหวะติดกันเนาะ อ่าทีนี้มาดูอีกนะคะหลักร้อยบนนะบวกหลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบล่างเหลือหนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์เดินหน้าไปหนึ่งและสองและสองบวกสองก็ได้สี่อ่ะ งวดที่ผ่านมาออกอะไร ออกหก แปด หก เจ็ดแล้วก็สอง แปดอ่ะเราดูนะคะมีสองมาหลักสิบล่าง มีแปดมาหลักหน่วยล่างอ่ะก็สองตัวนี้ก็มาที่สิบหน่วยล่าง ทีนี้เรามาดูของงวดถัดไป แปดบวกเจ็ดบวกสอง แปดบวกเจ็ดบวกสองได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สิบแปดใส่แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองเดินหน้าไปสามและสี่นะคะ และสี่บวกสองก็ได้หกอ่าก็จะได้ผลลัพธ์ดังนี้ซึ่งไม่อาจทราบว่าตัวแปรใดจะมาทั้งสิ้นนะ ดังนั้นเนี่ยเวลารับชมรับฟังก็ต้องมีวิจารณญาณที่ดีด้วย หลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างนะคะบวกหนึ่งคงที่นะเท่ากับ x บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองอันนี้คือสูตรของเขา สถิติเราก็มาให้ไล่เรียงแค่นี้หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมีวิจารณญาณที่ดีในการรับชมรับฟังก็นำมาฝากท่านที่รักที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์สูตรคำนวณแบบนี้นะ ขอบพระคุณอีกครั้งที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ